สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการทุบโต๊ะข่าว การประชุมคณะกรรมการดำเนินการครั้งที่ 5 ที่ผ่านมานะครับ เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2566 อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ โจ้จักรวุฒิหลังทองครับ
ครับผมและผมเต้วัฒนานาซีกนะครับผมรอบนี้เราจะมาทุบโต๊ะเกี่ยวกับมติการประชุมคณะกรรมการที่ผ่านมากันนะครับ
ทุบโต๊ะ เรื่องแรกนะครับ สมาชิกที่เป็นข้าราชการบำนาญและได้กู้เงินกับสถาบันการเงินอื่น โดยใช้บำเหน็จตกทอดเป็นหลักค้ำประกันเงินกู้นะครับ สมาชิกที่อยู่ในระหว่างกระบวนการทางกฎหมาย และสมาชิกที่ถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยอย่างร้ายแรงทำไมถึงให้กู้เงินสามัญโครงการพิเศษได้ไม่เกิน 200,000 บาทนะครับพี่เต้
ครับผมเนื่องจากคนกลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงกว่ากลุ่มสมาชิกปกตินะครับในกรณีที่กู้เงินจากสถาบันการเงินอื่นโดยนำบำเหน็จตกทอดไปค้ำประกันเนี่ยหากสมาชิกกู้เงินสหกรณ์นอกเหนือจากเงินกู้สามัญระยะยาวซึ่งมีประกันชีวิตกลุ่มเพื่อค้ำประกันเงินกู้ส่วนที่เกินกว่าค่าหุ้นนั้นสหกรณ์จะไม่สามารถนำบำเหน็จตกทอดมาชำระหนี้ได้เพราะสมาชิกได้นำไปค้ำประกันเงินกู้สถาบันการเงินอื่นไว้หมดแล้วครับ
อ๋อใช่แล้วครับ ในปี 2514 นะครับสหกรณ์ได้ทำการปรับเพิ่มวงเงินกู้โครงการพิเศษจากไม่เกิน 100,000 บาท เป็นไม่เกิน 200,000 บาทนะครับ และปรับเพิ่มวงเงินกู้สามัญระยะยาวจากกู้ได้ไม่เกิน 1,200,000 บาทครับพี่เต้เป็น 1,400,000 บาท และในปี 2516 นี้นะครับสหกรณ์ได้เพิ่มวงเงินกู้เป็นไม่เกิน 1,500,000 บาทนั่นเองครับ ทุบโต๊ะ เรื่องต่อมานะครับ ตอนนี้สหกรณ์ของเรานะครับ มีเงินกู้ฉุกเฉินอยู่ 2 ประเภท สมาชิกสามารถเลิกกู้ได้ตามความเหมาะสม ผ่อนชำระได้ไม่เกิน 12 งวด กู้ได้ไม่เกิน 2 เท่าของเงินได้รายเดือนนะครับ และไม่เกิน 90% ของค่าหุ้น และไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันนั่นเองครับ
ครับผมและสำหรับ2ประเภทที่ว่านั้นนะครับประเภทที่1เงินกู้ฉุกเฉินเคาน์เตอร์นะครับสมาชิกยื่นคำขอกู้ทุกครั้งที่จะยื่นกู้เมื่อสมาชิกชำระแล้ว1งวดสามารถยื่นกู้ใหม่ได้เลยโดยการยื่นกู้ใหม่เนี่ยสมาชิกจะต้องทำเรื่องส่งเอกสารมาที่สหกรณ์นะครับผมทุกครั้งที่จะกู้ใหม่นะครับประเภทที่2นะครับเงินกู้ฉุกเฉิน ATM สมาชิกยื่นคำขอกู้ครั้งเดียวสามารถกดเงินกู้ได้ตลอดทั้งปีกู้ใหม่ได้ตามวงเงินที่คงเหลืออยู่นะครับหรือวงเงินที่ชำระไปแล้วเงินกู้ประเภทนี้จะต้องเชื่อมต่อกับบัญชีธนาคารกรุงศรีบัญชีเดียวเท่านั้นนะครับสามารถทำรายการผ่านตู้ ATM กรุงศรีได้หรือผ่านแอปธนาคารกรุงศรีแอป KMA ได้เลยนะครับ
เดิมนะครับหากสมาชิกต้องการเปลี่ยนจากกู้ฉุกเฉิน ATM มาเป็นกู้ฉุกเฉินเคาน์เตอร์หรือเปลี่ยนจากกู้ฉุกเฉินเคาน์เตอร์มาเป็นกู้ฉุกเฉิน ATM เนี่ยสมาชิกจะต้องชำระหนี้ครบถ้วนล่วงหน้าอย่างน้อย 1 วันนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับสหกรณ์ได้มีการปรับเปลี่ยนระเบียบใหม่นะครับก็คือสามารถปิดสัญญาเดิมและก็กู้โครงการใหม่ได้เลยในทันทีนะครับ
ทุบ
ทุบโต๊ะ เรื่องที่3นะครับเรื่องนี้ค่อนข้างจะซีเรียสนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายครับพี่เต้พูดถึงในเรื่องของการปลอมเอกสารนั่นเองครับการปลอมเอกสารลายมือชื่อของผู้อื่นมีความผิดตามกฎหมายอาญาและหรือความผิดทางวินัยหากผู้ใดกระทำความผิดฐานปลอมเอกสารเนี่ยผู้นั้นต้องรับโทษตามกฎหมายอาญาและหรือทางวินัยดังนี้ครับผม
ใช่ 1. ในการรับโทษตามกฎหมายอาญาต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับหรือผู้ใดปลอมเอกสารสิทธิ์เอกสารราชการต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่6เดือนถึง5ปีและปรับตั้งแต่ 10,000 บาทถึง 100,000 บาทตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 264 ประกอบ 265 ครับ 2. กรณีถูกกล่าวหากระทำผิดวินัยผู้บังคับบัญชาจะต้องตั้งคณะกรรมการสอบสวนและอาจถูกลงโทษ ให้ปลดออกหรือไล่ออกจากราชการแล้วแต่กรณีนะครับตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนพ.ศ. 2551 มาตรา 97 ครับ
สหกรณ์จึงได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมแบบคำขอกู้และหนังสือกู้และหนังสือค้ำประกันของสหกรณ์นะครับโดยเพิ่มข้อความเป็นคำเตือนว่าการลงลายมือชื่อของผู้อื่นเป็นการปลอมเอกสารมีความผิดตามกฎหมายอาญาและหรือทางวินัย
เริ่มใช้แบบคำขอกู้และหนังสือกู้ของสหกรณ์ที่แก้ไขเพิ่มเติมตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2566 เป็นต้นไป ทั้งนี้สหกรณ์อนุโลมให้ใช้แบบเก่านะครับได้ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2566 นี้เท่านั้นนะครับ
ทุบโต๊ะ
เรื่องที่ 4 นะครับเรื่องทุนการศึกษาประจำปีนี้นะครับผมสหกรณ์ได้จัดทุนการศึกษาบุตรของสมาชิกประจำปี 2566 โดยมีประเภททุนส่งเสริมการศึกษาและทุนประเภทเรียนดีรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 1,316,000 บาทครับผม
ซึ่งการจัดสรรจำนวนทุนและจำนวนเงินของประเภททุนส่งเสริมการศึกษาและประเภททุนเรียนดีจะจัดสรรโดยเกียรติตามสัดส่วนของผู้ยื่นใบสมัครขอรับทุนจริงทั้งนี้นะครับผลการจัดสรรของคณะกรรมการสวัสดิการถือเป็นที่สุดครับ
ครับสำหรับวิธีการสมัครนะครับถ้าเป็นทุนส่งเสริมการศึกษาให้สมาชิกยื่นใบสมัครได้ที่หน่วยงานที่ตนเองสังกัดนะครับสำหรับทุนเรียนดีสมาชิกสามารถมายื่นได้ที่สหกรณ์หรือส่งไปรษณีย์มาที่สหกรณ์ก็ได้นะครับ
เราจะยื่นใบสมัครได้ตั้งแต่วันที่ 9 มิถุนายนนะครับจนถึงวันที่ 18 กรกฎาคม 2516 นะครับครอบครัวละ 1 คนเท่านั้นนะครับและต้องเป็นสมาชิกสามัญหรือสมาชิกสมทบไม่น้อยกว่า 1 ปีครับ
ทั้งนี้ครอบคลุมถึงบุตรบุญธรรมที่ถูกต้องตามกฎหมายรวมทั้งสมาชิกต้องทำหนังสือแสดงความยินยอมสำหรับบริการการให้สวัสดิการสมาชิกซึ่งได้แนบไว้กับใบสมัครมาณที่นี้แล้วด้วยนะครับ
ทุบโต๊ะสำหรับวันนี้นะครับก็มีข่าวทั้งหมด 4 เรื่องที่เราได้เล่าให้พี่ๆฟังไปนะก็มีการอัปเดตมากมายนะครับพี่เต้
ใช่ครับผม
ถ้าเกิดใครนะครับอยากจะฟังข่าวก่อนๆก็สามารถไปดูได้ที่ YouTube นะครับผมโจ้จักรวุฒิหลังทองครับ
และผมเต้วัฒนันนาซีกนะครับ
สำหรับวันนี้อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย